ค่ะจากจังหวัดยะลาเนี่ยขอพาไปดูการทำงานของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กันบ้างค่ะ ลงพื้นที่นะคะติดตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดกระบี่ ชี้แจงงบประมาณต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญค่ะรวมถึงพิจารณานะคะในเรื่องของการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 2569 นายอังกูลศรีลาเทวกูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดกระบี่ประจำปีงบประมาณ 2569 งบลงทุนเพื่อชี้แจงงบประมาณต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องณอำเภออ่าวลึกและพื้นที่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวด้วยนะคะว่าเข้าใจดีว่าทุกโครงการนั้นค่ะมีความสำคัญต่อการพัฒนาของชุมชนและสังคมไม่ว่าจะเป็นโครงการพัฒนาลานกีฬาหรือการพัฒนาถนนสัญจรเป็นการเปิดโอกาสทางเศรษฐกิจของคนในชุมชนทั้งสิ้นแต่ผู้รับผิดชอบโครงการทุกฝ่ายค่ะต้องเตรียมความพร้อมว่าโครงการแต่ละโครงการเมื่อลงมือทำจนสำเร็จนั้นจะเห็นผลสัมฤทธิ์อย่างไรนะคะซึ่งประชาชนในชุมชนค่ะก็จะ ต้องได้อะไรจากโครงการเหล่านี้และที่สำคัญค่ะหากได้งบประมาณมานะคะจะต้องมีการความพร้อมในการลงมือทำโครงการทันทีเพราะความเดือดร้อนของประชาชนค่ะไม่ควรต้องเสียเวลาเพิ่มเติมอีกดังนั้นผู้ที่รับผิดชอบโครงการนะคะเมื่อได้งบประมาณไปแล้วจะต้องลงมือทำให้ได้และต้องทำให้ดีทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนค่ะ